อันนี้เพื่อให้ความเป็นธรรมนะผมก็ไปค้นนะมีประเทศไหนไหม ที่เขามีการระบุบัตรเป็นรายบัตรแบบนี้
อ๋อหมายถึงว่าระบุตัวบุคคลได้ย้อนกลับไปถึงต้นขั้วอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็มี
อ่า โอ้
อ่ามีนะครับแต่ว่า ประเทศเหล่านั้นเนี่ยข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาจะมีระเบียบปฏิบัติที่ชัดเจน
ครับ
ว่าต้นขั้ว แยกเก็บ และปิดผนึก
อืม
นะครับแยกเก็บและเปิดได้เฉพาะกรณีศาลสั่ง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีการใช้คำว่าอะไรแบ่งแยกอำนาจเอาไว้ชั้นหนึ่งให้เกิดความมั่นใจ
ฮะ
นะครับแต่กรณีของของเราเนี่ย <coughs> ตอนแรกบอกแยกจริงๆต้องจริงๆต้องบอกงี้นะครับว่า
อ่าใช่ฮะ
ผมก็อยากจะเตือนกกตนิดนึงว่า เวลาจะตอบหรืออธิบายอะไรเนี่ย ขอให้พูด ตามความเป็นจริง
อืม
นะครับเพราะว่าวันแรกเนี่ยท่านมาพูด ว่ามันบอกได้แค่ล็อตบอกได้แค่เล่ม
อ่าใช่ฮะไอ้บาร์โค้ดเนี่ย
อ่าใช่ไหมครับแล้วก็เราก็บอกว่าเอาพิสูจน์กันหน่อยได้ไหมเพราะว่ามันเคยมีคนไปส่องแล้ววันมันไม่ใช่มันถึงต้นขั้ว
อืม เลขมันตรงอ่ะอ่า
เอาสุดท้ายท่านก็มายอมรับ
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมครับเสร็จแล้วท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรไอ้ต้นขั้วกับบัตรแยกกันเก็บ
เก็บคนละที่อ่า
นะเก็บคนละที่แต่จริงๆกลายเป็นเก็บคนละถุง
ครับ แต่ที่เดียวกัน
แต่อยู่ที่เดียวกันใช่ไหมครับ
อ่า ครับ
จริงๆไปดูแล้วเนี่ยอย่างที่บอกก็คือว่ามันจะต่างจากประเทศที่เขา มีมีตรงนี้ก็คือว่า มันไม่ได้มีอำนาจอื่นที่จะมาชี้ขาดว่าไปดูได้หรือไม่ได้
ครับ
ผมเข้าใจว่าในปัจจุบันเนี่ยเราก็แทบไม่รู้นะว่าพอเลือกตั้งเสร็จแล้วไปเก็บไว้ที่ไหน
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็ เก็บไว้แล้วเนี่ยใครเปิด ในเงื่อนไขอะไรบ้าง นะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยก็ดูจะเป็นสิทธิ์ของกกตแหละ
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ